สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสมุนไพร รักษา โรคริดสีดวงทวารนะครับ สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่า มะกรูดนะครับเป็นสมุนไพรพื้นบ้านและก็ กำมะถันนะครับ กำมะถัน ทุกคนคง รู้จักกัน นะครับ ก็ใช้เป็นประโยชน์ ได้หลายอย่างนะครับ สำหรับ มะกรูดกำมะถันนะครับ ก็ หมอโบราณนะครับหมอโบราณพื้นบ้านนะครับ ก็ได้นำ มา บันทึกไว้ใน แพทย์แผนไทยนะครับ วิธีทำนะครับสำหรับ มะกรูดกับกำมะถัน รักษาริดสีดวงทวารนะครับ ก็ ใช้มะกรูดหนึ่งลูกนะครับ ผ่าสิบให้ได้ ลูกละสี่ชิ้นนะครับ ผ่าสามลูกนะครับ ผ่าสามลูก แล้วก็เตรียมหม้อต้มน้ำนะครับ ไว้นะครับหนึ่งหม้อนะครับเป็นหม้อดินนะครับ และก็ใช้กำมะถันหนึ่งก้อนนะครับใช้กำมะถันหนึ่งก้อนนะครับ สำหรับ ต้มใส่กับมะกรูดนะครับ มะกรูดหนึ่งลูกนะครับเอ่อมะกรูดสามลูกนะครับ อ่าสามลูก แต่ละลูกก็ผ่าให้ได้ สี่ชิ้นนะครับ แต่ละลูกผ่าให้ได้สี่ชิ้นนะครับ สำหรับ เตรียมต้มนะครับ ก็ กำมะถันหนึ่งก้อนมะกรูดสามลูกนะครับ ก็จะได้สิบสองชิ้นนะครับผ่าก็ได้สิบสองชิ้น เอาลงหม้อเวลาลงหม้อนะครับ ก็ให้โยนทิ้งไปหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดนะครับเป็นเคล็ดของ หมอแพทย์แผนโบราณนะครับ สิบสองชิ้นโยนไปหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็กำมะถันหนึ่งก้อนทุบให้ละเอียดนะครับแล้วก็เอาลงใส่หม้อนะครับ ต้มนะครับ ต้มใส่หม้อดินนะครับ ต้มจน ใช้ได้นะครับ ก็เคี้ยวจนใช้ได้นะครับ แล้วก็นำมาดื่มนะครับนำมาดื่ม แก้ได้สะดวกทวารนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้นะครับ ครับสวัสดีครับ